สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีทุกทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ผมจิรศักดิ์จันทรสันติกุลนะครับ เดี่ยวจากสยามดนตรียามาฮ่านะครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ อีกคลิปหนึ่งนะครับ ซึ่งวันนี้ผมมาพร้อมๆกับ พรีเมียมเปียโนนะครับ ต้องเรียกว่าพรีเมียมเปียโนของ Yamaha เลยนะครับ เป็นพรีเมียมเปียโนของ Upright Piano นะครับ ด้านหลังของผมนะครับ มีชื่อรุ่นว่า YUS ไฟว์ นะครับ หรือ YUS ห้า นั่นเองนะครับ รุ่นนี้จะพรีเมียมจะพิเศษยังไงบ้างนะครับ วันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวนะครับ ผมมากับท่านอาจารย์กมลอึ้งศรีวงศ์ครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
ท่านอาจารย์กมลนะครับ ก็ท่านเป็น Piano Technical Instructor ของ Yamaha นะครับ มีประสบการณ์ในการดูแลเปียโนอะคูสติกนะครับ การจูนเสียงเปียโนนะครับ รวมทั้งเป็นช่างของอะคูสติกเปียโนทุกๆรุ่นของ Yamaha นะครับ ซึ่งผ่านการอบรมในหลักสูตรสูงสุดของช่างจูน Yamaha ที่เรียกว่า Concert Grand Piano Level นะครับ เป็นระดับสูงสุดของ Yamaha เลยนะครับ อ่ะ ทีนี้เราจะมาทำการผ่านะครับ ผ่าพรีเมียมอัพไรท์เปียโนรุ่น YUS ห้า หลังที่อยู่ด้านหลังของเราทั้งสองคนนะฮะ รุ่นนี้เป็นพรีเมียมเปียโนของ upright เปียโนของ Yamaha เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าเพราะอะไรมันถึงเป็นพรีเมียมเปียโน และเพราะอะไรมันถึงมีคุณภาพเสียงที่ดีเยี่ยมนะครับ หลายๆคนเนี่ย ถ้าได้ลองเล่น upright เปียโนหลังนี้แล้วเนี่ย จะชื่นชอบนะครับ แล้วก็จะรู้สึกมี feeling เหมือนกันเล่นแกรนด์เปียโนเลยนะเดี๋ยวเราจะมาดูแล้วก็ค่อยๆให้อาจารย์กมลนะครับ ได้ถอดเปียโนหลังนี้ออกมาทีละชิ้น ทีละชิ้น ทีละชิ้น แล้วก็มาพูดถึงรายละเอียดด้านในกันอีกทีหนึ่งนะครับผม
ที่วางโน้ตรุ่นนี้ก็จะนะครับใหญ่
ฮะ ครับ
วางโน้ตได้เต็ม
อือฮึ
นะสำหรับมือนักดนตรีที่เล่นโน้ตเยอะนะ
อ่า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 
เพลงใหญ่ๆ
ก็คือเปียนิสที่ค่อนข้างจะเล่นเพลงที่ยากๆโน้ตจะยาวๆหน่อย
อ่า ใช่ ใช่นะครับ
อือฮึ
เพราะนั้นตัวนี้ก็จะดีไซน์พิเศษมาพอเปิดออกมาได้เนี่ยข้างหลังเนี่ยจะเป็นช่องที่ให้เสียงมันผ่านออกมา
ครับ อ๋อ
นะครับ
ตรงนี้ใช่ไหมฮะสองช่องนี้
คือ ใช่ครับ ช่องนี้จะเสียงจะออกมานะจะคล้ายๆคือเอาเสียงออกมานี่คล้ายๆเปิดฝาแกรนด์เปียโน
อือฮึ อ๋อครับ
นะอันนี้แกรนด์เปียโนเขาพื้นที่ใหญ่กว่าเปิดฝาก็เปิดกว้างกว่า
อืม อือฮึ
แต่ทีนี้อัพไลท์ส่วนใหญ่ก็จะเปิดไม่ได้
ใช่ใช่ทุกรุ่น
เสียงจะออกมาไม่ได้นะรุ่นนี้ก็เลยดีไซน์ออกมาว่าให้เสียงออกมานะครับเวลาคนเล่นเนี่ยเล่นแล้วจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันได้ยินชัดมากขึ้น
อืม ครับ อื
ครับผม
ม เรียกว่าเพิ่มเสียงขึ้นมาอีกมิติหนึ่ง
ใช่
ทำให้คนเล่นรู้สึกแล้วเพราะกว่า
ใช่
อัพอะคูสติก upright ทั่วๆไป
ความชัดเจนครับผม
อืม อ่ะ เดี๋ยวเราค่อยๆถอดฝาด้านหน้าออกมานะครับทีละชิ้นนะครับ เชิญเลยครับอาจารย์ ด้านในก็จะมีกลไกที่ เยอะแยะนะฮะสลับซับซ้อนนะครับ แล้วก็ ดูด้วยสายตาคร่าวๆนี่มันเป็นอะไรที่ละเอียดมาก
เปิดออกมาเราก็จะเห็นนะชุดนี้เป็นเป็นชุด muffler เหมือนกัน
ๆครับ
นะครับแต่อันนี้จะเป็น สี่ชิ้น เพราะว่า ช่วง ของของ section เนี่ย
ครับ
มันจะ แบ่งออกมาต่างหากอีกนะครับซึ่งจริงๆมันเป็นดีไซน์ของสเกลของมัน
พอมันกว้างขึ้นเนี่ยมันมีผลต่อเสียงหรือว่าคุณภาพของของเปียโนหรืออะไรยังไงไหมฮะอาจารย์
ก็จริงๆแล้วความกว้างความใหญ่เนี่ย
ครับ
มันจะทำให้ ความสมบูรณ์ของเสียงเนี่ย
อือฮึ
มันจะสมบูรณ์ขึ้น
อ๋อ
ครับ
ครับครับครับ
นะครับ
โอเค นะฮะเดี๋ยวเราก็จะมาถอดชิ้นนี้ออกนะครับ เรียบร้อย นะฮะ โลโก้ก็แน่นอนฮะ Made in Japan นะครับ ท่านที่นิยมเปียโนนะครับเรียกว่าโรงงานที่ โรงงานดั้งเดิมตั้งแต่เริ่มผลิตเนาะของญี่ปุ่นก็จะมีคำ
ครับ
Made in Japan อยู่นะครับซึ่งก็ สามารถการันตีคุณภาพของเปียโนรวมทั้ง วัสดุที่ใช้ผลิตเสียงที่ออกมาด้วยนะ เอ่อทีนี้ท่านอาจารย์ครับสิ่งแรกที่ผมเห็น
ครับ
มองไปเห็นปุ๊บเลยเทียบกับรุ่นที่แล้ว
อืมสะดุดเลยนะสะดุดอ่าครับ
สะดุดเลย คือสีของไม้ที่ใช้ทำหัวค้อน
อันนี้ก็จะเป็น ต่างกับรุ่นที่แล้ว
ครับ
นะครับต่างกับ ยู สาม ในเรื่องของเนื้อไม้ชนิดของของไม้
ตัว รุ่น ยู สาม หรือรุ่นอัพไรท์ทั่วๆไปเนี่ยมันจะเป็นไม้สี
เป็นขาวๆเหมือนทีอ่าไปเป็นสปรูซอะไรแบบนี้นะครับ
เป็นเหมือนไม้สนธรรมดาใช่ใช่ ครับ แต่ตัวเนี้ยมองดูแล้วเป็นสีเข้มเลย
เป็นวอลนัท
อ๋อเป็นไม้วอลนัท
นะครับเป็นวอลนัทครับ
ครับผม
ไม้เนี่ยก็จะเกี่ยวกับเรื่องของความถ่วงจำเพาะด้วย
ครับ
นะครับเรื่องของน้ำหนักเรื่องอะไรพวกนี้ จะมีส่วนเกี่ยวข้อง
อืม ครับ
นะครับเวลา วัตถุที่วิ่งด้วย น้ำหนักเนี่ยมันก็จะมีแรงที่ เต็มกว่าอะไรประมาณอย่างนี้นะครับ
อื ม อันนี้เนี่ย ต้องถามอาจารย์นิดนึงว่าไม้ที่ใช้ทำหัวค้อนของ YUS เนี่ย ของแกรนด์เปียโนก็จะเป็นสีแบบนี้ด้วยหรือเปล่าฮะ ของ
ก็ก็มีเป็นถ้ารุ่นสูงๆใช่ใช่ใช่
รุ่นสูงๆ ใช่ เป็น X Series
จะเป็นเป็นใช่จะเป็นใช้ชนิดเดียวกัน
อ่า
ครับผม
แสดงว่าเนี่ยหนึ่งของหนึ่งความพรีเมียมของ YUS ก็คือตรงนี้แหละเนี่ยสิ่งแรกที่เราเห็นเลย
ใช่ครับ วัสดุที่จะเอามาทำ เปียโนที่พิถีพิถันขึ้นเนี่ย
ครับ
เกรดของวัสดุจะเปลี่ยนไปหมดเลย นะครับเพราะฉะนั้นทุกอย่างจะต้องคัดเกรด
อืม ครับ
ครับ ไม่ว่าเรื่องขนแกะ
ครับ
นะครับไม่ว่าเรื่องไม้
อ่ะฮะ
นะครับ เพราะฉะนั้นสองตัวนี้เป็นหลักๆเลยที่ที่จะทำให้เปียโน คุณภาพของเปียโนดีขึ้นขนาดไหน
อือฮึอืมอ่ะแล้วครับนี่ไม้วอลนัทนะครับ
ครับ
เสียงก็แน่นอนฮะจะไพเราะกว่าเปียโนรุ่นอื่นๆนะฮะเสียงดังคมชัดแล้วก็ ให้คุณภาพที่ดีเยี่ยมมากขึ้นนั่นเองนะครับ
ใช่ครับ ครับ
ทีนี้ในส่วนของ เขาอันนี้เขาเรียกว่า
Action
Action Key ทั้งหมด
ใช่ครับ
นะครับ ก็ ดูแล้วมีความละเอียดมาก
ใช่
นี่ฮะพิถีพิถันสวยงามมากๆ
ตัวนี้พิถีพิถันใช่ครับ
นี่ฮะดูได้เลยครับ
คือการผลิตนี่ คือคนคนที่ทำเนี่ย แต่ละ section เนี่ยมันจะต้อง เฉพาะทางเป็น specialist เลย
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นคนที่ประกอบเรื่อง ค้อนก็ทำเรื่องค้อน
อือฮึ
คนทำคีย์ก็ทำคีย์อย่างเดียว
ครับ
นะครับ ทั้งทั้งปีเขาก็ทำอย่างนี้ครับ
อื
เพราะฉะนั้น
ม
ความชำนาญไม่ต้องพูด
ครับ
นะครับ ก็คือทำอย่างอื่นไม่เป็นทำเป็นอย่างเดียว
<laughs>
แต่นี้ทุกคนก็ทำแต่ละของ section ให้ดี แล้วก็มารวมกันประกอบกัน แล้วก็มา ใช้พวก special specialist เป็นนักดนตรีอะไรต่างๆพวกนี้มาควบคุม
อือฮึ ครับผม
นะครับ
อ่านะครับ อันนี้คือในส่วนของ Action Key ซึ่งมีความละเอียดแล้วก็
ครับ
พิถีพิถันมากๆนะครับ
ใช่
แล้วก็จะเป็นเรื่องของคีย์ ตัวคีย์ก็จะมีหมายเลขบอกทุกคีย์เนาะ
ใช่ครับ
นี่ฮะ บอกทุกคีย์มีหมายเลขกำกับทั้งหมด
ครับ
นะครับ ซึ่งแน่นอนฮะ อยากให้ดูตรงนี้นิดนึง นี่ ตรงนี้จะมีระบุเลยว่า ชุดคีย์เนี่ย เป็นของ YUS ห้า เลย
ครับ
มันก็จะทำให้ คุณภาพของสินค้าหรือว่าเปียโนเนี่ยมันมันถูกการันตีแล้วว่า ทุกอย่างคัดมาเฉพาะรุ่นนี้เลย
ใช่ครับ
อ่าฮะ
เพราะว่าเรื่องของสเกลของเขาอะนะครับ
ครับ
จะไปใช้กับ รุ่นอื่นเนี่ยก็ค่อนข้างยาก เพราะว่าการโค้งการอะไรต่างๆพวกนี้
อือฮึ
เขาเฉพาะของเขาเลย
อื
ครับ
ม
โดยเฉพาะของ YUS ไฟว์ เนี่ย
ครับ
จะมีอยู่อันหนึ่งที่ upright ทั่วๆไปจะไม่มี
ครับ
คือจะคล้ายๆกับ ของแกรนด์เปียโน
อือฮึ
ตัวหนึ่งเลยก็คือว่าเรื่องของ pedal
อื
นะครับ เรื่องของ
ม
pedal เรียก ในในแกรนด์เปียโนก็จะเรียกว่า sostenuto
ครับ
ครับ ตัวนี้จะเป็น special เลยสำหรับ
ของเฉพาะรุ่น YUS เลย
upright
เดี๋ยวเราไปดูอีกช่วงหนึ่งสำหรับ
ใช่ครับ
paddle ด้านล่าง
ครับ
แต่ก่อนอื่นครับอาจารย์ครับ ผมอยากให้ทุกท่านดูคีย์
ครับ ตัวนี้นะครับเราจะเห็นเสี้ยนไม้
ครับ ครับ
จริงๆเราจะเห็นเสี้ยนไม้อยู่
ครับ
เพราะเป็นไม้ไม้จริง
คือเป็นริ้วๆเหมือนไม้เลย
ใช่ครับ
มันก็คือไม้นี่แหละ ไม้แห้งเลย
เป็นไม้ครับผม ครับผม
ไม่ได้เคลือบ
ใช่ครับ
นะครับ มันมันจะให้ ให้ feeling หรืออะไรในในในการบรรเลงยังไง
สัมผัส
อ่า
อ่า ทำ ทำเรื่อง เรื่องของสัมผัส
ครับ
นะครับ สัมผัสก็จะแตกต่างกัน กับ กับไอตัวที่รุ่นเล็กๆกว่า
รุ่นที่ไม่สูงมากอืม
อ่า รุ่นเล็กๆกว่านะครับ
นี่ฮะ อันนี้เนี่ยจับดูจะรู้เลยว่า มันคล้ายๆกับรุ่นแกรนด์เปียโนที่ราคาสูงๆ
ใช่ครับ
เป็นไม้แห้งสนิทเลยนะครับ
ใช่ครับ
ส่วนตัวคีย์ขาว
ครับ
ก็คือเขาเรียกว่าเป็น ivorite key
ไอบอลไลคีใช่
มันคล้ายๆพยายามเลียนแบบของงาช้าง
คือเป็น ใช่ครับนะครับ
แสดงว่าเปียโนสมัยก่อนเนี่ย ผิวสัมผัสคือเป็นแบบเป็นงาช้างเลย
ใช่เป็นงาจริงครับผม
เป็นสมัยก่อนนะ
สมัยก่อนนะใช่ใช่เดี๋ยวนี้ก็
เดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้ว
ห้ามแล้วครับ <laughs> ผิดกฎหมายแล้วนะครับครับ
<laughs> ใช่ครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ย YUS ไฟว์ เนี่ย เราจำลองคุณลักษณะแบบนั้นมาไว้ที่คีย์เลย
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นคนจะเล่นเนี่ยจะรู้สึกว่าได้ feeling แบบนั้นเลย
ครับ
ครับผม อ่า นี่คือคีย์ของ YUS ไฟว์ นะครับ เราจะมาดูโครงสร้างด้านในของของ YUS อีกอีกรอบหนึ่งเนาะ ครับ ตอนนี้ ที่เราเห็นอยู่ด้านหน้านี้ก็คือ Action Key นะครับ ก็คือเป็น Action Key ทั้งหมดของ Piano YUS ห้า Premium Piano ของ
ใช่
Yamaha หลังนี้
ใช่ครับ
นะครับผม ดูด้วยสายตาคร่าวๆเนี่ย ผมดูว่างานละเอียดพิถีพิถันมากอาจารย์ครับ
บอกได้อย่างเดียวว่า ถ้าเป็นเปียโนของยามาฮ่าด้วยนะคุณจะเห็นแบบเนี้ย ถ้าเป็น upright ก็เกือบทุกรุ่นอ่ะ จะเป็นแบบนี้หมดนะครับเพราะสเกลของมันนี่จะ
อืม ก็คือ
เล็กมาก
ครับ
นะครับมันจะดิ้นไปไหนมากไม่ได้แล้ว
อืม
นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าไม่ละเอียดจริง มันก็อยู่ไม่ได้อะความละเอียดต้องได้เสมอนะครับ
เรียกว่า เอ่อ อุปกรณ์แทบทุกชิ้นเนี่ยละเอียดขนาดนี้คือใช้คนทำใช่ไหม
ใช่ครับ
ตัวนี้อย่างที่ผมเคยบอกไปเนี่ย
ครับ
ครับไม้ที่ไทยของหัวค้อนตรงนี้เป็นไม้วอลนัท
ตัวเนี้ยอ่า ตัวนี้ วอลนัทใช่ครับ
สีเข้มให้คุณภาพเสียงที่มี character เฉพาะ
นี่ ครับ
ของ YUS ห้า
เพราะฉะนั้นก็จะ คือชนิดเดียวกับในแกรนด์เปียโนรุ่นสูง
ทีนี้อยากให้อาจารย์ เอ่อบอกข้อแตกต่างของ YUS รุ่นนี้ ว่ามันแตกต่างจาก upright ทั่วๆไปยังไงบ้างนะครับ นอกจากหัวค้อนที่เป็นวอลนัทแล้วเนี่ย นะครับผม
พิเศษสุดๆของ
ครับผม
YUS ไฟว์ ก็คือ จะมีระบบ Sostenuto เหมือนกับในแกรนด์เปียโน
อือฮึ
นะครับ คือ Sostenuto ตัวนี้จะ control ที่ pedal เวลาเล่น
ครับผม
Sostenuto เนี่ย มันจะไปควบคุมตัวเบรก
อือฮึ
ตัวเบรกทั้งหมดนะครับ ก็คือเราปกติเนี่ยเบรกเนี่ยเราจะเปิดกับปิดทั้งหมดเท่านั้นเองฮะเปิดทั้งหมดและปิดทั้งหมด
ครับ
แต่ถ้าเป็น
อืม
Sostenuto นี่ก็คือ เลือกเปิดได้ เป็นตัวตัวไปเลย
อืม เป็นโน้ตๆไปเลย
นะครับ ใช่เป็นทุกโน้ตได้เลย
ครับผม
จะเปิดตัวไหนก็เปิดตัวนั้นได้
อื
โดยที่ตัวอื่นก็ปิดอยู่
ม ซึ่งอันนี้มันจะมีเฉพาะของแกรนด์เปียโนรุ่นสูงๆเท่านั้น
ใช่เนี่ยมันจะเป็นการใช้ paddle ในบทเพลงที่สูงๆนะครับอ่าครับละเอียดขึ้นไปอีก
ครับ
ครับผม
อ่า
เพราะฉะนั้นในรุ่นนี้จะมีนะครับผมจะหมุนให้ดูนะครับ
ครับ อ่าครับ เชิญครับ
ถ้าเราสังเกตดูและนี่คือ ตัว paddle ที่เป็น sostenuto
อันนี้คือเสริมเข้ามา
ใช่ครับ อันนี้จะเป็นตัวตัว
อ๋อ
พิเศษ
ครับ
นะครับ ที่ upright ทั่วไปไม่มี
อื
นะครับ รุ่นรุ่นเล็กๆ
ม
ก็ไม่มี เล่นคีย์ปุ๊บเนี่ยตัวเบรกมันจะเปิด นะฮะตัวเบรกนี่จะเปิดขึ้นมา
ครับผม
ก็คือตัวนี้
อือฮึ
พอเปิดขึ้นมาปุ๊บ ถ้าเราเหยียบ paddle ตัวนี้เขาจะค้างอยู่
อ๋อ
นะครับ เฉพาะสองตัวนี้เห็นไหมฮะ
ก็คือจะล็อกโน้ตไว้เป็นตัวตัวไปเลย
ใช่ เพราะฉะนั้นสองตัวนี้เขาจะกังวานตลอดเลย แต่ตัวอื่นจะเงียบหมด
ครับ อื
นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราเล่นคีย์ไหน
ม
เราเลือกเปิดได้เปิดปิดได้ ตัวนี้เปิดตัวเดียว
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราจะใช้ตัวนี้หมายความว่าเราต้องกดคีย์ค้างไว้ กดคีย์ค้างไว้ปุ๊บ นะครับ แล้วเราก็เหยียบ paddle ชุบ
อือฮึ
เขาก็จะกังวานเฉพาะสองคีย์นี้เท่านั้นเอง
โอ้โหนี่ถือว่าพิเศษและสุดยอดมาก
นะครับ ใช่ครับ เหมือนเราเราเวลาเราเล่นเล่นเพลงเนี่ย เราจะเล่นเบสให้มันตัวเดียวให้มันค้างอยู่เงี้ยเราก็กดตึงมาปุ๊บแล้วก็กดค้างไว้ตัวนี้ก็จะตึงแล้วเราก็เล่น
ๆเล่นโน้ตตัวอื่นไปเลย
โน้ตตัวอื่นไป
ไม่ต้องกังวลกับตัวนี้มันก็ค้างอยู่นั่นแหละ
ใช่
เออ
เราเปิดเบสได้เลยครับผม
ครับ
ครับ
โอ้โห นี่ถือว่าเป็นความพิเศษของเอ่อ YUS ห้าอีกอย่างหนึ่งที่
วาย ยูเอสห้า
upright ทั่วๆไปไม่มี
คือรองรับสำหรับ จนเรียกว่าอะไรเรียนตั้งแต่เด็กจนสุดสูงสุดอะ
จนถึงขั้นสูงไปเลย
ถึงขั้นสูงได้เลยครับผม
อืม อันนี้เขาเรียกว่าเป็น sostenuto เนาะ
Sostenuto ครับ
sostenuto ซึ่งปกติจะมีอยู่ในแกรนด์เปียโนนะครับ
ใช่ครับ
ทีนี้ผมสังเกตเห็นอีกอย่างหนึ่งอาจารย์ครับ เออผมสังเกตเห็นตัวตรงเนี้ยเนี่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 ย
ตัวเบรก อ๋อ ตัวเบรกนะครับอ๋อ damper
ใช่เพราะว่าผมเออเห็นจากตัวเปียโนรุ่นเล็กๆใช่ครับมันมันรู้สึกมันมีน้อยกว่านี้สั้นๆกว่านี้ฮะ
ครับ ยู สาม ตัวแล้วอ่า ยู สาม จะมีแค่สองชิ้น
ใช่ครับ
ครับ
แล้วทำไมตัว YUS ถึงต้องมีเยอะขนาดนี้อาจารย์
สามชิ้นคือตัว YUS เนี่ยในเรื่องของ body เรื่องของ ตัวความยาวของสายอะไรต่างๆพวกนี้
อ่า คือโครงสร้างมันใหญ่กว่า
ใช่โครงสร้างเขาใหญ่กว่า และเสียงเขาจะดังกว่า
อืม
เพราะเสียงดังกว่าเนี่ยเบรกต้องเบรกใหญ่กว่า
อ่ะฮะ
อ่าถ้ารถคันใหญ่ๆ แล้วเบรกเล็กนิดเดียวเอาไม่อยู่
เด็กเล็ก
อ่านะครับ
<laughs> โอเค
เพราะฉะนั้นต้องต้องเบรกกับ
ครับ
เรื่องของเสียงเนี่ย มันต้อง match กัน
อ
ครับผมเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะเป็น
ืม
คือตัว damper ตัวนี้ก็จะกว้างกว่าครับ
อันนี้และที่สำคัญช่วงนี้เป็นช่วงเสียงต่ำด้วย
ใช่ครับ
ถ้าเล่นช่วงเสียงต่ำหนักๆถ้าเบรกเล็กๆเอาไม่อยู่
ครับ เอาไม่อยู่ครับ
โอเค
นะครับ paddle นะครับ จะต่างกับไอ้ ยู สาม ตรงที่ว่าของ ยู สาม มีสองก้าน อันนี้จะมีสามก้านนะครับ นี่ก็คือที่ตัวที่เราบอกว่าตัวที่เพิ่มขึ้นมาคือ Sostenuto ที่ผมบอกว่า เวลาเราเล่นคีย์นะครับ เวลาเรากดคีย์หนึ่งคีย์ แล้วเราก็เหยียบ เสียงก็ยังค้างอยู่
เฉพาะโน้ตนี้
ใช่เฉพาะโน้ตนี้ โน้ตอื่นก็จะไม่ค้าง
อ่า
แล้วค้างตัวเดียว จนกว่าเราจะยกขา
ลักษณะแบบนี้ sostenuto เนี่ยมันจะมีอยู่ในแกรนด์รุ่นสูงๆถูกไหมฮะอาจารย์
ใช่ครับ
มันจะค้างเฉพาะโน้ตที่เรากดไว้ตั้งแต่แรก
ใช่เวลาเราต้องการเล่นเบสตัวใหญ่
ครับ
ตัวหนึ่ง แล้วเราก็ไปเล่นคอร์ดธรรมดา นะครับ
อืม
นะเราปล่อยเบสได้เลย
มันก็จะทำให้เอ่อเสียงเป็นแบบที่แกรนด์เปียโนทำได้เลย
ใช่ครับ
นะครับทีนี้ผมผมดูแล้วมันใหญ่มากๆนะครับดูสัดส่วนมันมันใหญ่กว่า ยู สาม มากๆเลย
ครับ
นะครับผมไอ้ส่วน paddle ขวากับซ้ายนี่ก็เหมือน upright ทั่วๆไป
เหมือนเอาไปทั่วไปใช่ครับ
เหมือน upright ทั่วไปนะครับก็คือ
ครับ
sustain แล้วก็เป็น soft pedal ด้านซ้ายมือ
ใช่ครับ
นะครับผมแต่ทีนี้ถ้าพูดถึง paddle นะครับอาจารย์ YUS ไฟว์ มันมีความพิเศษอีกอันหนึ่งที่มี paddle เสริมมาอีกอันหนึ่ง
อ๋อ
เพราะปกติเนี่ย
ตัวกลางอ่า
muffler muffler ของ upright เนี่ย
ครับ
มันก็ควรจะมีใน upright แต่แต่ตัวนี้มี muffler ด้วยไหมฮะ
มีเหมือนกัน
ครับแล้วมันไปอยู่ตรงไหนฮะนี่
ครับ นี่ต้องซ่อนนะครับเพราะปกติ
ครับ
muffler มันจะอยู่อยู่ paddle กลาง
ใช่ครับ
ที่พอเรา paddle กลางไปใช้เป็น sostenuto ปุ๊บ เราก็ของ Yamaha ก็ดีไซน์ว่าให้ไปอยู่ใต้คีย์ส่วนด้านนี้ นะครับ นะครับจะมีคันโยกอยู่ที่นี่นะครับ
อืม ครับผม
ตัวนี้ก็เวลาเราดึงปุ๊บก็เหมือนเราเหยียบ paddle
อืม
เราไม่ใช้เราก็กดเข้าไป
ก็เทียบเท่ากับว่ามันมี paddle ทั้งหมด
สี่ paddle
สี่ paddle นะฮะก็คือมี paddle เท้าสามแล้วก็ hand paddle paddle มืออีกหนึ่ง นะฮะใช้ดึงเอานะครับ ตรงนี้คือความพิเศษที่เปียโน upright รุ่นอื่นๆไม่มี นะครับมีเฉพาะ YUS ไฟว์ เท่านั้น นะครับผม นี่ อันนี้อันนี้ผมจะผลักเข้าไป มันก็จะเปิดเห็นไหมฮะเสียงก็จะ
ครับ
bright สว่าง แต่ถ้าผมดึง ก็เป็น muffler
ครับ
นี่
นะครับ นะ
นี่เท่ากับว่ามีสี่ paddle เลย
ครับ ก็รุ่นนี้ก็จะ ไม่ทิ้ง ของเดิมนะเพิ่มตัว
ครับผม
Sostenuto เข้ามา
ยอดเยี่ยมนะฮะนี่คือ paddle ของ YUS ไฟว์ อีกข้อหนึ่งครับอาจารย์ครับ
ครับ
ความภูมิใจของ Yamaha อีกเช่นเดียวกัน
ครับ
เฟรมฮะ
นี่แหละครับตัวนี้เป็น
ครับผม
เป็น Iron Frame ที่ Yamaha เป็นเรียกว่า V Process นะครับเป็นการเป็นการหล่อแบบสูญญากาศนะครับทำให้เฟรมนี่จะสวยมากเลย
V Process ครับผม อ่ะฮะ
และก็แข็งแรงด้วย
เฟรมแข็งแรงทนทาน
แข็งแรงครับแข็งแรง เรียกว่าที่สุดเลย
เอาว่าเปียโนหลังนึงเนี่ยถ้าไม้ผุพังอะไรทุกอย่างเนี่ยเฟรมนี่แหละมั้งทนที่สุด
ใช่ครับ
<laughs> นะครับ
และน้ำหนักน้ำหนักของเปียโนทั้งหมดครึ่งหนึ่งของน้ำหนักทั้งหมดก็คือตัวนี้
ก็เฟรมเหล็กนี่แหละ
เฟรมเหล็กนี่แหละนะครับ
เรียกว่าเป็นลิขสิทธิ์เฉพาะของ Yamaha
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับก็คือหล่อสูญญากาศเทคโนโลยีที่มีชื่อว่า V Process
V process ครับใช่
V Process นี่ฮะมีตัวหนังสือ Yamaha Corporation อันนี้คือลิขสิทธิ์เฉพาะของ Yamaha เท่านั้น เพื่อเป็นการยืนยันว่า Yamaha ทุกๆหลังใช้วัสดุที่เราผลิตขึ้นมาเองทั้งหมดเลย
ใช่ครับ ของ วาย ยู เอส เนี่ยเราก็จะใช้พวก bridge arm นะครับก็คือเป็น
อือฮึ
bass bridge เนี่ยตัวเนี้ย ตัวนี้ครับ
อืม เสริมเข้ามาอีก
คือถ้าใช่ฐานเบสจะฐาน bridge จะอยู่ที่นี่ นะครับแต่
อ่า
arm นี่จะเป็น
โค้งลงไป
เขาเรียกอะไรอ่ะเป็นเป็นเป็นจะงอยที่ยื่นออกมาทำให้สายเบสเนี่ยยาวขึ้นอีก
อืม อื
การทำให้สายเบสยาวเนี่ยทำให้
ม
น้ำหนักเสียงแล้วก็ความกังวานได้ดีขึ้นทำไมเปียโนตัวใหญ่ถึงเสียงดีหนึ่ง ตัวต้องใหญ่สายต้องยาว
เอาง่ายๆฮะเราดูดูง่ายๆฮะ ช่วงสายตัวนี้มันสุดแค่นี้ก็จริงฮะ อันนี้คือสายเสียงเสียงระดับสูงๆใช่ไหมฮะ แต่ไอเบสเนี่ยฮะลงไปอีกเห็นไหมฮะ
อือฮึ ใช่ครับ
พอลงไปอีกเสียงมันก็ลึกลงไปอีกได้อีกเยอะเลย
ใช่ครับจริงๆจริงๆไอ้
อืม
ช่วงช่วงเสียงจะอยู่ที่ช่วงสะพานนี่นะจริงๆถ้าสะพานไม่ไม่มี arm เนี่ยสะพานจะได้แค่นี้เอง
จะตัดไปแค่ตรงนั้น
ใช่ครับเพราะว่าฐานสะพานอยู่ข้างล่างนะครับ
อ๋อ โอเค นึกออกแล้วฮะ นี่คือส่วนล่างของ YUS ไฟว์ นะครับ ก็มาถึงตอนท้ายของคลิปแล้วนะครับ ท่านที่ติดตามตั้งแต่ตอนต้นนะครับ ที่เราค่อยๆเริ่มผ่า YUS ไฟว์ หลังนี้นะครับ ก็จะคงจะเห็นแล้วว่า ความพิเศษนะฮะ ความประณีต ความละเอียดอ่อนนะครับ แล้วก็คุณภาพวัสดุที่ใช้ทำ YUS ไฟว์ หลังนี้ มันทำให้เรารู้ว่าความเป็นพรีเมียมเนี่ยมันคืออะไร นะครับ
ครับ
เชิญเลยฮะ YUS ไฟว์ นะครับ ท่านที่สนใจนะครับ YUS ไฟว์ นะครับ สามารถที่จะ ติดต่อสอบถามรายละเอียดนะครับ หรือสอบถามโปรโมชั่น แล้วก็ detail ต่างๆ ที่นอกเหนือจากนี้ได้ที่ โรงเรียนดนตรียามาฮ่าทุกสาขาทั่วประเทศนะครับ โรงเรียนดนตรียามาฮ่าทุกสาขาทั่วประเทศติดต่อไปได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางออนไลน์นะครับ โทรศัพท์ หรือเอ่อติดต่อกับเจ้าหน้าที่ของโรงเรียนได้เลยนะครับ สอบถามรายละเอียด YUS ไฟว์ Premium Piano ของ Yamaha ได้ วันนี้ผมและท่านอาจารย์กมลนะครับ ก็ต้องขอบคุณท่านที่ติดตามคลิปของ Yamaha คลิปนี้นะครับ YUS ไฟว์ ผ่า Upright Piano Premium ของ Yamaha นะครับ วันนี้ผมและท่านอาจารย์กมลขอลาไปก่อนนะครับ
ครับ ครับ
สวัสดีคร
ขอบคุณคัรับสวัสดีครับ
บ